สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ไม่เอาข้าวเหนียว
หมูย่างค่ะพี่
น้องนี้ช่วยเจ๊จันโฆษณาหมูย่างด้วยเดี๋ยว ไม่เจ๊จันว่าขายดีอยู่แล้วไม่ต้องช่วยหรอก
อ๋อช่วยดิ
น่านี่แม่ค้านะคะ ชื่อเจ๊จังนะคะ หมูย่างนะคะ อยู่ตรงริงน้านะคะ
เอาใครเอาข้าวเหนียวบ้าง
อยู่ข้างอักษร
ไม่เอา
อ่า
ทอง
อะไรนะคะ
ข้างอักษรทอง
เป็นหมูย่างล็อกเด็กนะคะ
อันนี้ไม่เอา
ขายตรงกลางคืน
ไม่เอาข้าวเหนียวค่ะ
เอาอะไรบ้างเจ๊เอาไส้ทุ่งเลยลูก
นี่เป็นพนักงานจำเป็นเมื่อ
ไม่
ไส้ทุ่งไส้ทุ่งเออลูกอะ
กี้
เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวไม่เอา
เอา ไส้ทุ่งเจ๊20 บาท
ถูกนะคะไม้ละ5ใช่ไหมเจ๊จัน
ไม้ละ5 บาท
ไม้ละ 5
ขายไม่แพงจ้ะร้านนี้
จ้าแม่ค้าสวยด้วยนี่แม่ค้า
ยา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 
วังนี้มาถักเปีย สวยจริงๆ ฝนหิวเหรอคะ
แล้วทำไมไม่เอาตังค์หมา
เอ๊ะใจเย็นๆนะ
น้ำให้เขา
จ้า
ขึ้นไป
นี่ยังเคลียร์เรื่องตังกันไม่เสร็จนะคะ
ยืมตังค์เพื่อนอ่ะนี่
เฮ้ยลงมา
นี่นะคะ
ว่าน่ะเหนียวไม่เหนียว
ไม่รู้จะบาปหรือเปล่านะคะถ่ายตอนกลางคืนเนี่ย
เดี๋ยวค่ะเราที่หลังรถแม่
มาส่งทงอีก2 ธงแล้ว อันนี้กินหมูไม่ได้ไปซื้อไก่ทอดมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะของ
นี่ค่ะนี่ไก่ย่าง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 
นี่ค่ะไก่ย่างค่ะ ถามว่าทำไมพวกเรามากลางค่ำกลางคืนเพราะพวกเราต้องอ่านหนังสือโซค่ะ ก็เลยต้องมาเติมพลังกัน
ไม่ใช่แล้วมึง
แก้มอย่าชะเง้อดิเดี๋ยวหิว ไปแล้วนะคะอย่าลืมมาอุดหนุนเจ๊จังนะคะ
เอ็งข้าวเหนียวป่ะ ถามนะน้าชื่ออะไรนี่ร้านชื่ออะไรอะคะ
เจ๊จันค่ะ
อ๋อเจ๊จันใช่ไหมคะ
ค่ะไอ้นี่เจ๊จุกค่ะนี่เจ๊จุก
เจ๊จุกเจ๊จุก
กวางติงแม่ค้าตกกับหมูย่างเลย
ตกกับเต้าทาน
ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนนะคะ
บ๊ายบาย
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 เดี๋ยวเราจะไปถนนเยาวราชกันต่อ
ไปหา